สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูบ้านบาร์บี้นะคะ ก็เราไปชมห้องแรกกันเลยค่ะ ว่าจะมีห้องอะไรบ้าง ห้องแรกนะคะ ก็คือห้องครัวค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นโต๊ะนั่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโฟมค่ะ เอามาทำเป็นโต๊ะค่ะ นี่ก็เป็นที่นั่งนะคะ แล้วทีนี้ก็ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของนะคะ ก็จะเป็นที่ทำอาหารค่ะ ก็จะเป็นมีด อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารนะคะ ก็ใช้ปาดอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นเขียงค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้เย็นนะคะ เปิดออกมาปุ๊บ ก็จะมีพริกหวานค่ะ สับปะรด สัตว์ต่างๆนะคะ ขอเก็บแป๊บนึง แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นเตาอบค่ะ ทำเองค่ะ ค่ะ สอดเข้าไปนะคะ ปิด แล้วทีนี้ตรงนี้ก็เป็นอาหารค่ะ ที่ทำค้างไว้นะคะ แล้วก็เตาแก๊สค่ะ ทำเองค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือห้องครัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็คือห้องนอนค่ะ อันนี้ก็เป็นหมอนค่ะ แล้วก็อันนี้คือหมอนข้าง อันนี้คือเตียงนอนค่ะ ก็เอาวางไว้ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะวางนะคะ อันนี้เป็นโคมไฟค่ะ อันนี้เป็นที่ตั้งโชว์นะคะ อันนี้เป็นพรมค่ะ อันนี้เป็นเก้าอี้ อันนี้เป็นโต๊ะวางของค่ะ ก็จะมีคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็มีโทรศัพท์ค่ะ ทำเองค่ะ แล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะคะ เราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือห้องเรียนของบาร์บี้นะคะ ก็จะมี นี่ เก้าอี้นะคะ นี่ค่ะ ทำเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนนะคะ อืม นะคะ นี่ก็เป็นโต๊ะเรียนแล้วก็เอาจัดวางไว้ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องเรียนค่ะ นะคะ ก็คือห้องเรียนของเรานะคะ ก็มีโต๊ะค่ะ มีอันนี้เป็นดินสอ นี่เป็นไม้บรรทัด ข้างในก็จะเป็นรูปภาพค่ะ ประดับ อันนี้ก็กฎระเบียบ แล้วก็ นี่นะคะ กระดานค่ะ เป็น เอ บี ซี สีขาว ค่ะ เราไปดูห้องอื่นกันเลยค่ะ ค่ะ ห้องนี้นะคะก็คือห้องน้ำนั่นเองค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ อ่างอาบน้ำของบาร์บี้ค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นรองเท้าแตะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโถนะคะ โถเอาไว้ทำธุระนะคะ ส่วนตัว แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอ่างค่ะ ก็มีหลากหลายอันค่ะ นี่ก็เป็นผ้านะคะ มาถัดมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็น อันนี้เป็นเครื่องซักผ้าค่ะ นี่เครื่องซักผ้านะคะ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้ประดับค่ะ อันนี้ก็คือห้องน้ำของบาร์บี้นะคะ ค่ะ เราไปดูห้องอื่นกันเลยค่ะ ค่ะ ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีนี่ โซฟานะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นโซฟาเล็กค่ะ ก็เป็นโซฟาเล็ก อันนี้เป็นโต๊ะอาหารค่ะ อันนี้ก็เป็นทีวีนะคะ ตัวนี้เป็นทีวี อันนี้เป็นเครื่องเล่น วี ซี ดี นะคะสองอันนี้ อันนี้ก็เป็น home theater ค่ะ เป็นเอ่อลำโพง หน้าต่างนะคะ แล้วก็เอ่อบ้านน้องหมาค่ะ ดอก นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชั้นวางของค่ะ อันนี้ก็คือห้องนั่งเล่นนะคะ เราไปดูห้องอื่นกันดีกว่านะคะ อันนี้นะคะก็คือฟาร์มของบาร์บี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกังหันลมค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มวัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคนนะคะ สามารถเข้าไปอยู่ได้นะคะ นี่ข้างหลังนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ บาร์บี้ก็จะมานั่งเล่นกันอย่างนี้บ่อยๆนะคะ นี่ เราไปดูเอ่อที่สุดท้ายกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นที่ไหน ค่ะ อันนี้นะคะก็ จะเป็นเอ่อ ฟาร์มนะคะ ก็จะมีพวกดอกไม้อะไรเยอะแยะเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้าน นะคะอันนี้ก็เป็นบ้านสุนัขเป็นต้นไม้ นี่ก็เป็นน้องหมาค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์ม นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็คือแผนที่เมืองนะคะของบาร์บี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายนกค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้สร้างนะคะ แล้วก็ให้ดูแต่ร้านไปก่อนค่ะ อันนี้เป็นร้านขายของเล่นนะคะ ตัวนี้เราก็ยังไม่ได้สร้างเหมือนกัน แต่ถ้าสร้างตอนไหนก็จะรีวิวให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านของเล่นเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นศาศาลากลางนะคะ แล้วก็ เป็นศาลากลางค่ะ แล้วก็อุ๋งจะสร้างโรงแรมต่อไปด้วย ก็ต้องฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ วันนี้อุ๋งอิงต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะ